แม้ว่า วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เห็นว่า พรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองก็ตาม พวกเราผมในฐานะอดีตคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่า ทั้งโดยข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายที่ควรจะเป็น เราไม่ได้กระทำการ ผิด ล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง อย่างที่ ศาลเห็น ประเด็นที่สองนะครับ พวกเราเห็นว่าผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สิ่งที่ได้รับผลกระทบ และก็สำคัญกว่าการดำรงอยู่ของพรรคก้าวไกล และสิทธิทางการเมืองของ คณะกรรมการบริหารพรรคนั้น คือนะครับ คำวินิจฉัยในวันนี้เนี่ย ส่งผลอย่างสำคัญ เป็นการวางบรรทัดฐานในการตีความรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ที่อันตราย สุ่มเสี่ยงที่จะกระทบ ต่อหลักการสำคัญและคุณค่าพื้นฐาน ที่ควรจะเป็น ของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเราในอนาคต ผลของคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ ในระยะยาวนะครับ ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรา กลายพันธุ์ไปเป็นระบอบอื่นได้ นี่คือนัยยะสำคัญที่ พวกเราเห็นว่า ส่งผลกระทบสำคัญยิ่งกว่าการยุบพรรคก้าวไกลเท่านั้น นะครับ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก พี่น้องสื่อมวลชนนะครับรวมถึงเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลทุกท่าน ผมยืนต่อหน้าพวกท่านด้วยความซาบซึ้งใจ เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน รวมถึงโอกาสที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานเก่งๆที่ยืนอยู่ข้างหลังผมทุกคนนี้ เป็นเวลา สามสิบปี สามสิบปีของชีวิตผมที่จะ จำไว้อย่างไม่มีวันลืมนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมต้องอำลาในฐานะนักการเมืองในฐานะผู้แทนราษฎร แล้วการเดินทางบทนั้นของผมมันก็จบลง แต่ในขณะเดียวกันผมยังจะเริ่มต้นในการทำการเมือง ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง แล้วก็จะไม่ทิ้งไปไหนไม่ทิ้งประชาชนไปไหนตราบใดที่ประชาชนยังไม่ทิ้งผมแล้วก็ยังไม่ต้องการรวมถึงการทำทุกวิถีทางในฐานะพลเมืองคนไทยคนหนึ่งในการทำให้บ้านเมืองดีขึ้นและช่วย พาหนะใหม่ ของเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลตามที่กฎหมายอนุญาตในการที่จะทำให้พวกเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา ถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านหรือที่รออยู่ที่พรรคผมเข้าใจดีว่าท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังอาจจะรู้สึกโกรธแค้น หรือมีน้ำตา ไม่ว่ากันครับ วันนี้หนึ่งวันเรามาเศร้าเสียใจโมโหให้ได้เต็มที่พรุ่งนี้เราขีดเส้นต่อหน้า แล้วเราจะก้าวข้ามมันไป เราจะเอาความคับแค้นใจความโมโหพลังงานที่มันมีอยู่ตอนนี้เราจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินพวกเราครับเราจะผลักมันและไประเบิดมันในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจากนี้ไป